สวัสดีค่ะมาสมัครงานค่ะ
มีประสบการณ์ทำงานอะไรบ้างคะ
เป็นที่ปรึกษาด้านการตลาดให้กับบริษัทอีกหลายๆบริษัท ที่ได้รับรางวัลยอดขายสูงในเอเชีย
เราเป็นร้านบิวตี้ที่ใหญ่ที่สุดในบึงกาฬค่ะ แล้วที่เนี้ยจ้างพนักงานเงินเดือนสูงค่ะ
พี่นิววันนี้เบิกเงินหน่อยนะไม่มีเงินกินข้าวเที่ยงแล้วเนี่ย
แล้วที่ร้านของเรานะคะ มีมาตรฐานที่สูงน้องๆทำงานกันแบบมืออาชีพ
สองอันนี้ทำไมติดราคาไม่เท่ากันนะคะ หนูเพิ่งซื้อไปเมื่อเช้า
มะเหมี่ยว
โอ้ยก็งานมันเยอะทำไม่ทันแล้วเนี่ย
เราทำงานกันแบบครอบครัว ไม่ต้องกลัวว่าจะมีความกดดันในการทำงานเลยค่ะ
ทำไมทอนตังค์ให้ไม่ครบ หนูจ่ายแบงค์พันนะ
มะเหมี่ยว หลายครั้งแล้วนะ ถ้าทอนผิดอีกรอบหน้าหักเงินเดือน
อะไรก็มีแต่หัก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 จนไม่มีจะกินแล้วเนี่ย
เออพี่ว่าโอกาสหน้าเราค่อยร่วมงานกันดีกว่านะคะ วันนี้พี่ขอตัวก่อนนะ
เดี๋ยว พี่คะพี่เดี๋ยวก่อนค่ะ แม่กาแฟมาแล้วจ้า
ฉันบอกแล้วไงว่าให้เรียกฉันว่ามาดาม
ค่ะ มาดาม
ไปเอาไม้กวาดมากวาดร้าน ล้างหรือยังจาน ซักหรือยังผ้า
เดี๋ยวหนูรีบไปทำค่ะ เออมาดามคะ หนูขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะทำไมมาดามถึงไม่ให้ยายมาอยู่ด้วยกันที่นี่คะ หนูคิดถึงยาย
เอามาทำไม แก่ก็แก่ไม่มีประโยชน์
แต่ยายก็เป็นแม่ของมาดามนะคะ
แล้วไง ที่ฉันเอาแกมา ก็เพื่อเอามาใช้งานในร้าน ยายแก่นั่นแก่ก็แก่จะมาทำอะไรได้ ส่วนแกก็เจียมตัวไปด้วย ไปไปกวาดร้าน
ค่ะ มาดาม
มาดามลูกน้องเธอหยิบ cushion ให้ฉันผิด
นางนิว มานี่สิ
ขอโทษค่ะ เดี๋ยวหนูเปลี่ยนให้นะคะลูกค้า
ไม่มีสมอง โง่ เลี้ยงเปลืองข้าวสุกฉันไม่น่าเอาแกมาเลี้ยงเลย
ลูกน้องคนนี้ไปหามาจากไหนมาดามซื่อบื้อมากเลย
เก็บมาจากแถวนี้แหละ เห็นมันน่าสงสาร ไม่น่าเก็บมันมาเลี้ยงเลยซื่อบื้อ ให้ทำอะไรมันก็ไม่ได้เรื่องสักอย่างเฮ้ยนั่นนางนิวแกจะไปไหน กลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันสั่งให้แกกลับมา กลับมาเดี๋ยวนี้เลย
ยาย
เอาหนูทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้
หนูอยากไปหายาย หนูคิดถึงยาย แต่หนูไม่มีเงินสักบาท
อ้าวแล้วยายอยู่ที่ไหน
อยู่บึงกาฬค่ะ
อ้าวพอดีเลย พี่กำลังจะกลับบึงกาฬติดรถไปกับพี่ก็ได้นะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
พี่เมย์ช่วยอันนี้ให้หน่อย
โอ้ย
อันนี้ด้วยนะ เท่าไหร่
เยอะจัง
เออ เยอะจังพูดเยอะเหมือนเจ้าของเป็นประธานบริษัทเนาะ
ไม่ ฉันนี่แหละ ประธานบริษัท
ฉันนี่แหละ ประธานบริษัท
พี่ไม่ใช่แต่ต่างหากคือประธานบริษัท
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนใช่ไหม ได้แป๊บหนึ่ง เป็นไง เหมือนไหมประธานบริษัท
<laughs> สวัสดีค่ะป้าน้อง แต่
มีใครเห็นแว่นป้าไหม หาแว่นไม่เจอเนี่ย
นี่ค่ะป้านก
เอ้ายายเหมียว นี่เหรอร้านใหม่เธอ
อ่ะป้าพร สวัสดีค่ะ ร้านหนูเองค่ะ ป้าพรเชิญเลือกตามสบายเลยนะคะ
เรียนจบมาแทนที่จะหางานดีๆทำ มาเปิดร้านแบบนี้เหรอ มันจะได้อะไร
เออ
ลูกป้าน่ะ เขาทำงานทั้งออฟฟิศเลยนะ เงินเดือนสองสามหมื่น
ค่ะ
ขายของกำไรบาทสองบาท เดือนนึงจะขายได้สักกี่ชิ้น อะไรนี่ gift shop ยี่สิบบาท ขายหมดนี่จะได้กำไรถึงพันไหม เปิดพัดลม ไม่มีแอร์เหรอ ร้านดูแคบไปนะ พ่อแม่ส่งเรียนเสียเงินมาก็ต้องเยอะแยะ ดูลูกจบมามันมาเล่นขายของอะไรนี่ได้กำไรเท่าไหร่เนี่ย
วันนี้ป้าพรไม่ซื้ออะไรหรอกค่ะ
ไม่ เห็นเขาล่ำลือกันว่าเธอเปิดร้าน ก็เข้ามาดูเฉยๆนี่แหละ ว่าเธอจะไปรอดไหม
เฮียสวัสดีค่ะ
มาสายอีกแล้วนะสองคนนี้ สายทุกวันเลย
นั่งไลฟ์สดจนดึกค่ะ ก็เลยตื่นสายค่ะเฮีย
ต่อไปให้มาตรงเวลาด้วยนะ
ค่ะเฮีย
เฮียคะเที่ยงแล้วพวกหนูออกไปกินข้าวข้างนอกนะคะ
ฮัลโหล บอลชมพู่มันบ่ายโมงครึ่งแล้ว กินข้าวยังไม่เสร็จเหรอ
มาแล้วค่ะเฮียกินข้าวยังไม่ทันย่อยเลยโทรตามละ
เลยมาลามาครึ่งชั่วโมงแล้ว
ร้านตามสั่งเขาลูกค้าเยอะค่ะกว่าจะได้กิน แค่ครึ่งชั่วโมงเองโทรตามอย่างกับเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ย
อ้าวชมพู่ทำงานมานอนอะไรอยู่นี่อากนอนเหรอ
โอ้ยเฮียหนังท้องตึงหนังตามก็หย่อนเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ เลิกงานแล้วกลับก่อนนะคะเฮีย สวัสดีค่ะ
เหลือเวลาอีกอีกหนึ่งชั่วโมง ยังไม่ถึงเลิกเวลาเลิกงานเลยนะ
หนูต้องรีบกลับไปไลฟ์สดค่ะ เดี๋ยว เอฟ ซี รอ
ไปก่อนนะคะ
เฮียคะเฮียคะวันนี้เงินเดือนออกนะคะเฮียโอนตังค์ให้หรือยัง
หนูไม่เรื่องด่วนต้องใช้เงินค่ะ
เฮียไม่ว่างวันนี้เฮียจะไปธุระ
โอ้ยเฮีย
ไงยายเหมียววันนี้ขายได้กำไรกี่สิบบาทแล้วล่ะ
วันนี้ลูกค้ายังไม่ค่อยเยอะเลยค่ะ หนูเพิ่งเปิดร้าน
สนใจตัวไหนถามได้นะคะ
เธอเป็นใคร
อ๋อหนูเป็นพนักงานที่ร้านค่ะ
ร้านเล็กแค่นี้กระแดกจ้างพนักงานเลยเหรอ แล้วเขาจ้างเธอเท่าไหร่ล่ะ
หนูเพิ่งเข้ามาทำงานค่ะ ยังได้แค่หมื่นห้าอยู่อะค่ะ
อ่ะ ช่วยอุดหนุน
ยี่สิบบาทค่ะป้าพร
โอ๊ยตายแล้วไม่มีใบยี่สิบเงินเดือนลูกสาวป้าเพิ่งออกก็เลยโอนมาให้ใช้
อ๋อ ดีจังเลยค่ะ
พี่มะเหมียวคะ ลูกค้าที่มาเปิดบิลซื้อของกับเราไปขายอะค่ะ เขาโอนมัดจำมายังคะห้าหมื่น
ยอดห้าหมื่นใช่ไหม เข้าแล้วจ้ะ
เขาบอกว่าถ้าของถึงแล้วเดี๋ยวเขาโอนมาให้อีกแสนนึงนะคะ
วันหนึ่งเธอขายได้แค่แสนเดียวเองเหรอยายเหมียว
ก็ประมาณนี้ค่ะป้าพร
ร้านออกใหญ่โตนึกว่าจะขายได้เยอะ ลูกฉันทำงานทั้งเดือนได้แค่สองหมื่นเอง
มามีหนูอยากได้กิฟต์อยากได้รองพื้น
เลือกเลยลูกลูกสาวมามีอยากได้อะไรนะเลือกได้เลยนะจ๊ะ
รองพื้นอยู่ตัวนี้ดังมากเลยนะมามี
มันดีจริงไหมอ่ะ
ดีจริงค่ะมามี
งั้นเอาเลยลูกเท่าไหร่ก็เอาเลยนะ
เบอร์
อุ้ยตัวนี้ไม่แพงไม่แพง ไปหยิบของเขาให้ยังเอาไปว่างไว้มันสิพัง
แม่หนูอยากได้กิฟ
สิไม่อยากได้กิฟอีหยังไปเอาของเก่าน้องคุณมาใส่
มามีหนูขอดูครีมก่อนนะคะ
เอาเลยลูกแต่อย่าเอาของถูกนะเดี๋ยวมันแพ้
แม่หนูอยากได้ครีม
เรียกหาเบิ้งอันละสิบละซ่าเป็นซ่องกันมีบอคันมีก็เอา
เคยใส่แล้วมันแพ้ไหมแม่
สิมาแพ้อีหยังพอเธอน่ะบ่เคยส่งเงินให้มาให้ใส่มีแต่พอน้องอ้ำพุ่นส่งเงินมาให้จากแคนาดาสิมาอยากใส่ครีมแพงๆคือเขาน่ะบ่ได้ดอก คิดตังค่ะ อันนี้แยกค่ะ ของน้องอ้ำเท่าไหร่
ถุงนี้ สามพันแปดร้อย ค่ะ
ตังค่ะเท่าไหร่หันสิบห้าบาท เอานับเบิ้งพ่ออยู่บ่เมื่อเฮือนแล้วเอาเงินในกระปุกมาคืนเด้อไปลูก
พี่นิวสวัสดีค่ะ
อืม
วันนี้พี่นิวเป็นอะไรอ่ะ
น้องๆ พรุ่งนี้ร้านปิดไม่ต้องมาทำงานนะจ๊ะ
หุยจริงเหรอพี่
จริงสิ เอ้า นิวแกเป็นอะไรทำไมทำหน้าอย่างนั้น ไม่ดีใจกับน้องๆหรอ
ดีใจสิ
ดีใจทำไมพี่ไม่ยิ้มอ่ะ
จะยิ้มได้ยังไงล่ะ ก็พี่หน้าแห้งแล้วก็ตึงเนี่ย ยิ้มทีนึงก็เจ็บหน้าไปหมดเลย
อืมหน้าพี่แห้งใช่ไหม ได้รอหนูอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวหนูไปเอาของมาให้ นี่ไงพี่ เจลส้มนามิ หนูใช้อยู่ มันทำให้หน้าชุ่มชื้น ไม่แห้งด้วย
จริงเหรอ พี่ใช้ตัวนี้แล้วพี่จะยิ้มได้ใช่ไหมนะ หน้าพี่จะหายแห้งใช่ไหม ใช่ไหม
คิดขึ้นครับแม่ค้า
สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
สำหรับแม่ค้าคนสวยไม่ต้องทอนครับ
ให้หมดนี่เลยเหรอคะ ขอบคุณนะคะ
คิดตังครับแม่ค้าคนสวย
เอ้า มาอีกแล้วเหรอคะหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทค่ะ
สองร้อยไม่ต้องทอนครับ
อุ๊ย ไม่ได้ค่ะ ต้องทอน
ไม่ต้องครับ ผมให้ทิป
ใจดีจัง ให้ทิปทุกรอบเลยอ่ะ
สวัสดีครับคนสวย
สวัสดีค่ะ มาทุกวันเลยนะคะ
ผมอยากเห็นหน้าคุณทุกวันเลยครับ คุณแม่ค้าคนสวย คิดตังครับแม่ค้าคนสวย
สองร้อยห้าสิบเก้าค่ะ
ตายแล้วผมมีเงินแค่สองร้อยทำยังไงดี
เออ
งั้นที่ผมให้ทิปคุณทุกวัน ผมขอยืมคืนก่อนได้ไหม
เออ <laughs> ได้ค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้ก็มีด้วยเหรอ ให้ทิปแล้วมาขอคืนเนี่ย
อุ้ยนิว น้ำมะพร้าวปั่นใส่อะโวคาโดโคตรน่ากินเลยอ่ะ กินไหม
แก้วเท่าไหร่อ่ะ
เจ็ดสิบบาทเอง
อืมแพงจังเลยอ่ะ
อุ้ยน้ำมะพร้าวปั่นเหรอ
ใช่ค่ะป้านก
อุ้ยอยากกินอ่ะ สั่งเลยสั่งเลย เอามะพร้าวปั่นอะโวคาโด แก้วเท่าไหร่อ่ะ
เจ็ดสิบบาทค่ะ
เจ็ดสิบเหรอ
ใช่ค่ะ
นิวกินไหม
เอ้า กินค่ะป้านกป้านกจะเลี้ยงเหรอคะ
คนละครึ่ง
อะไรคนละครึ่ง
ก็คนละสามสิบห้าบาท แบ่งกันกินคนละครึ่ง งงตรงไหนอะ
เออ
สั่งเลยไหมคะป้า เออสั่งเลยสั่งเลยเอ้ยนะนิวนะ สั่งเลยเนาะ
เออนิวไม่ค่อยหิวอะค่ะป้านก <coughs> วันนี้เหมือนจะไม่สบาย กินน้ำเย็นไม่ได้
เอ้าโอ้อดกินเลย
พี่หมวย
อะไร
ที่เราแพ็คทรีทเมนต์ส่งให้ลูกค้าวันนั้นน่ะจำได้ไหม
เออจำได้ ส่งผิดเหรอ
ไม่ได้ส่งผิดแต่มันแตก
แตกเหรอ แพ็คนี้ขนาดนี้แตกได้ยังไงอะแล้วใครจะรับผิดชอบอะหรือว่าเราต้องรับผิดชอบ เพราะว่าเราเป็นคนแพ็คแต่ว่าป้านกเป็นเจ้าของร้านป้านกก็ต้องรับผิดชอบสิ
หรือขนส่งต้องรับผิดชอบ เพราะว่าขนส่งทำแตก
แล้วใครจะรับผิดชอบล่ะ
ไอโฟนตัวใหม่ก็ออกแล้ว ทำยังไงถึงจะมีเงินซื้อวะ ของก็ขายไม่ดี แทบจะไม่เหลือกำไรอยู่แล้วแต่ละวัน
พูดอะไร
แต่ไม่ซื้อก็ไม่ได้ เพื่อนเราก็ซื้อกันทุกคนแล้วนะ
พูดให้เราหรือเปล่า
ต้องซื้อแหละ เดี๋ยวอายเพื่อน เงินไม่เหลือก็ช่างมัน ว่าแต่จะเอาสีไหนดีนะ
นินทาเราเหรอ แม่ค้ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ มีอะไรก็พูดมาตรงๆ ไม่ใช่นินทาลับหลัง
นินทาอะไรคะ
ก็เห็นพูดแล้วมองมาที่ฉันก็แสดงว่านินทาฉันสิ
ไม่ได้นินทาลูกค้าเลยนะคะ พี่ไม่ได้พูดถึงลูกค้าเลย
ไม่ได้พูดถึงแล้วทำไมถึงมองหน้าแล้วทำปากซุบซิบซุบซิบ
พูดคนเดียวค่ะ
คนบ้าอะไรจะพูดคนเดียว
อ้าว
นิสัยนินทาลูกค้าแบบเนี้ยเลิกได้เลิกนะ ไม่มีมารยาท